If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ปืนใหญ่เชื่อมั่นสูงมากทั้งสองดีลดีแคมไรท์และไคฮาเวอร์สปืนใหญ่มีความเชื่อมั่นมากทีเดียว ว่าจะเซ็นสัญญากับดีแคมไรท์และไคฮาเวอร์สได้สำเร็จในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ Sunday Express สื่ออังกฤษรายงานว่าปืนใหญ่ ยังคงดำเนินการในการเจรจากับทีมขุนค้อนและเชลซี เกี่ยวกับข้อตกลงขอซื้อดีแคมไรท์และไคฮาเวอร์สตามลำดับ แม้ล้มเหลวในการยื่นข้อเสนอครั้งแรกก็ตาม รายงานข่าวระบุว่าทัพปืนใหญ่ มีความคืบหน้าในการเจรจาไปในทิศทางบวกทั้งสองข้อตกลง แม้ยังมีความแตกต่างในเรื่องค่าตัวกันอยู่ก็ตาม หลังจากข้อเสนอก้อนแรก 80 ล้านปอนด์ที่ยื่นซื้อดีแคมไรท์ถูกปฏิเสธกลับมา แต่จะมีการปรับปรุงข้อเสนอและยื่นไปรอบใหม่ เช่นเดียวกับการติดต่อกับเชลซีรอบ 2 เรื่องค่าตัวของไคฮาเวอร์สที่ถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง 75 ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนซิตี้สอบถามทางทีมขุนค้อน เรื่องการย้ายทีมของดีแคมไรท์เช่นเดียวกับทีมเสือใต้ที่วางแผนดึงไคฮาเวอร์สจากเชลซี ดังนั้นปืนใหญ่จะต้องเร่งมือ เพื่อบรรลุข้อตกลงกับทั้งสองคนโดยเร็ว เพราะมีแนวโน้มที่นักเตะทั้งสองอยากย้ายมาร่วมทัพปืนใหญ่อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามทีมปืนใหญ่ยังคงไม่ปิดโอกาสสำหรับการคว้าตัวไคเซโดกองกลางของทีมไบรตันสโมสรคู่แข่งร่วมลีก ที่เคยพยายามอย่างหนักเมื่อช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม แต่สุดท้ายต้องพบกับความผิดหวัง ปืนใหญ่และไก่เดือยทองกระอัก ทีมปราสาทเรือนแก้วตั้งค่าตัวเกฮีสุดโหด ทีมปราสาทเรือนแก้ว มีความต้องการขายเกฮีกองหลังตัวเก่งในราคาสูงถึง 60 ล้านปอนด์ หลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมคู่แข่งร่วมเมืองในลีก อย่างทีมปืนใหญ่และสเปอร์ ปราการหลังทีมชาติอังกฤษกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่มีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นตลอดทั้งฤดูกาล ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในเกาะอังกฤษในตลาดซื้อขายในหน้าร้อนนี้ และมีรายงานเพิ่มเติมจากนักข่าวของ CBS Sport ที่เชื่อว่าทีมปราสาทเรือนแก้ว อาจจะไม่สามารถรั้งตัวเกฮีให้อยู่กับทีมได้ในฤดูกาลหน้า พวกเขาจึงต้องการค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อ โดยตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ราว 60 ล้านปอนด์ หากมีทีมที่สนใจต้องการยื่นข้อเสนอในช่วงหน้าร้อนนี้ ทีมปืนใหญ่และสเปอร์ถูกยกให้เป็น 2 ทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะวัย 22 ปี โดยทางไก่เดือยทองที่ได้อังเก้มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่กำลังต้องการสร้างทีมเพื่อกลับมาลุ้นพื้นที่ยุโรปอีกครั้ง ในขณะที่มิเกลอาเตต้า ก็มองหาขุมกำลังเชิงลึกให้กับทีมด้วยเช่นกัน ปืนใหญ่ตกลงส่วนตัวแข้งดังเชลซีได้แล้ว มีรายงานล่าสุดออกมาว่าไคฮาเวอร์สสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมปืนใหญ่ได้แล้ว แต่ยังคงต้องหาข้อตกลงเรื่องค่าตัวกับเชลซีให้ได้เสียก่อน มิเกลอาเตต้าเป็นแฟนตัวยงของกองหน้าเชลซีมานานแล้ว และมีการตกลงกันระหว่างผู้เล่นกับปืนใหญ่แล้ว ตามรายงานจากเทพโรมาโน ปัจจุบันไคฮาเวอร์สกำลังรับใช้ทีมชาติเยอรมนีและลงเล่นเต็ม 90 นาที ในขณะที่ทีมชาติเยอรมันแพ้โปแลนด์ 0-1 ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ในขณะที่เรื่องค่าตัวระหว่างปืนใหญ่กับเชลซียังตกลงกันไม่ได้ แต่ปืนใหญ่ก็ยังมั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้สำเร็จหลังช่วงเบรกทีมชาติ มีรายงานว่าทางทีมปืนใหญ่ ได้เปิดการเจรจากับสิงห์บลูไปแล้วเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี้ที่ราคา 60 ล้านปอนด์ และได้เสนอค่าเหนื่อยที่คาดว่าจะอยู่ราว 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับดาวเตะวัย 24 ปี อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเชลซีกำลังดึงเกมในการประเมินค่าตัว และต้องการราคาอย่างน้อย 70 ล้านปอนด์ สำหรับไคฮาเวอร์สซึ่งสัญญาฉบับปัจจุบันกับทีมเชลซีจะหมดลงในปี 2025 ไคฮาเวอร์สย้ายจากทีมห้างยามาอยู่กับทีมสิงห์บลูในปี 2020 โดยเซ็นสัญญา 5 ปี ซึ่งสโมสรจากลอนดอนเอาชนะคู่แข่งอย่างแมนยูและราชันชุดขาวในเวลานั้น แม้จะทำได้เพียง 4 ประตูในลีกจากการเล่น 27 นัด ในฤดูกาลแรกของเขากับสโมสร แต่ไคฮาเวอร์สก็เป็นฮีโร่ในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศปี 2021 ที่เอาชนะแมนซิตี้ซึ่งทำประตูชัยให้ทีมของทูเคิลพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จ เขาเป็นแกนหลักขาประจำในทีมของพอตเตอร์ แต่อาการบาดเจ็บที่เข่าของเขาในช่วงท้ายฤดูกาลจำกัดการมีส่วนร่วมของไคฮาเวอร์สในขณะที่เชลซีต้องจบฤดูกาลแบบน่าสยดสยอง อาดา กรูเล่กองกลางดาวรุ่งของสโมสรกาลาตาซาราย ที่เนื้อหอมมากในเวลานี้ มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราว 17.5 ล้านยูโรเท่านั้น และกำลังมีหลายสโมสรเจรจากับดาวเตะรายนี้อยู่ ซึ่งรวมถึงปืนใหญ่ของผู้จัดการทีมอย่างอาเตต้าด้วยเช่นกัน เพราะว่าอาเตต้ามองว่าเอมิลสมิธโรและฟาบิโอวิเอรายังไม่ดีพอในการทดแทนหรือสลับกันลงเล่น กับจอมทัพตัวหลักอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนั่นเอง งานเข้าปืนใหญ่วิเอราเดียงถอนตัวโปรตุเกสรุ่นเล็กชุดล่าแชมป์ยูโร ฟาบิโอวิเอราตัวรุกของปืนใหญ่ ถอนตัวจากทีมชาติโปรตุเกสชุดเล็ก ที่เตรียมลุยศึกU21 ชิงแชมป์ยุโรป หลังมีปัญหาบาดเจ็บเกิดขึ้น ฟาบิโอวิเอราเคยเป็นตัวหลัก และเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์U21 ชิงแชมป์ยุโรป 2021 ที่ช่วยให้โปรตุเกสเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศก่อนพ่ายต่อเยอรมันหวุดหวิด 0-1 ทว่าในรอบสุดท้ายปีนี้ที่โรมาเนียและจอร์เจียเป็นเจ้าภาพร่วม สตาร์จากปืนใหญ่กลับโชคร้ายไม่สามารถช่วยทีมชาติได้ เนื่องจากมีปัญหาสภาพร่างกาย สมาคมฟุตบอลของโปรตุเกสยืนยันแล้วว่า ได้ประเมินอาการบาดเจ็บของแข้งวัย 23 ปี ก่อนตัดสินใจให้เจ้าตัวไม่ต้องเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ ที่ทีมชาติโปรตุเกสรุ่นเล็ก จะเป็นคู่เปิดสนามพบเจ้าภาพจอร์เจียในวันพุธที่ 21 มิถุนายนนี้ ฟาบิโอวิเอราเตรียมเดินทางกลับไปรักษาตัวที่สโมสรปืนใหญ่ ซึ่งมีกำหนดการเข้าแคมป์ pre-season ในเดือนหน้า โดยในฤดูกาลที่แล้วอดีตดาวเตะปอโต้ลงเล่นให้ปืนใหญ่ 33 นัด ยิงได้ 2 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ อาเตต้าไม่คิดดึงชายเล็กกลับรังปืนใหญ่ ลาเตเรซ่าสื่อของชิลีรายงานข่าวว่า มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมของปืนใหญ่ ไม่มีแผนที่จะดึงตัวอเล็กซิสกลับมาเล่นในถิ่นปืนใหญ่อีกครั้ง ตัวรุกวัย 34 ปีกำลังจะหมดสัญญากับสโมสร OM ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ แม้ว่าจะมีออปชั่นขยายเพิ่มออกไปอีก 12 เดือน แต่ตัวนักเตะยังชั่งใจกับทางเลือกว่าจะย้ายออกจากทีมดีหรือเปล่า จากรายงานของสื่อในบ้านเกิดเผยว่าอเล็กซิสมีการติดต่อกับมิเกลอาเตต้าที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมปืนใหญ่สมัยที่ยังค้าแข้งเพื่อประเมินความสนใจในการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง แต่ผู้จัดการทีมชาวสเปนตอบปฏิเสธอย่างรวดเร็ว อเล็กซิสจะอายุ 35 ปีเต็มในเดือนธันวาคม ในขณะที่ทางมิเกลอาเตต้ากำลังเน้นสร้างทีมไปที่แข้งอายุน้อยมากกว่า แต่ตัวนักเตะยังมีทางเลือกอย่างยูเว่ที่มีข่าวว่าให้ความสนใจเขาอยู่ อเล็กซิสค้าแข้งกับทีมปืนใหญ่ในช่วงปี 2014 ถึง 2018 ลงเล่นไป 166 เกมทำไป 80 ประตูกับ 45 แอสซิสต์ส่วนผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมากับทีม OM ลงสนาม 44 เกมทำได้ 18 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ช่วยทีมคว้าอันดับ 3 ของลีกเอิง คว้าตั๋วไปเล่นรอบคัดเลือก UCL ฤดูกาลหน้า แฟนปืนรอลุ้นบาโลกันผู้ชัดอนาคตการค้าแข้งฤดูกาลหน้า ผมเห็นข้อคำถามจากแฟนบอลและสื่อที่พุ่งมายังตัวผม ผมรู้ว่ามีคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของผมว่าท้ายที่สุดแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนในฤดูกาลหน้า ตอนนี้ผมยังไม่สามารถบอกได้ผมยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา แต่ที่ผมพอพูดกับทุกคนได้คือฤดูกาลหน้าไม่ว่าผมจะอยู่ทีมไหน มันจะไม่มีการปล่อยผมด้วยสัญญายืมตัวอีกแล้ว ควันหลงจากเกมทีมชาติสหรัฐอเมริกาเอาชนะทีมชาติแคนาดา 2-0 และคว้าแชมป์คอนคาเคฟเนชั่นลีกไปครองได้สำเร็จ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย มีสถิติที่น่าสนใจเกิดขึ้น เมื่อผู้เล่นปืนใหญ่ลงสนามเกมนี้มากถึง 3 คน ซึ่งเป็นจำนวนผู้เล่นที่มาจากสโมสรเดียวกันมากสุดในเกมนี้ โดย 3 ผู้เล่นของปืนใหญ่ได้แก่ โฟลารินบาโลกันลงเล่นตัวจริงทำ1ประตู แมตต์เทอร์เนอร์ลงเล่นตัวจริงคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ และทัตตี้ลงเล่นสำรอง 10 นาทีสุดท้าย